ເຊິ່ງຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຄ່ອຍຄ່ຳລົງແລງເລີຍພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຂໍມາແຫ່ນາງແມວ ຈັດໃຫ້ຕາມຄຳຂໍກັນແລ້ວກັນເນາະ. ນາງແມວເອີຍຂໍສາວໃຫ້ແນ່
นางแมวเอ้ยขอสาวให้แด
บ่ได้แท้ๆก็ขอฟ้าขอฝน
บ่ได้แท้ๆก็ขอฟ้าขอฝ
ขอน้ำมนต์ลดหัวนางแมว
น ขอน้ำมนต์ลดหัวนางแมว
ห้องแงวแงวแอวขอนำมาจากฟ้า
หอกแก้วแก้วแอขอน้ำจากฟ้า
บอกเพิ่นว่าแผ่นดินอีสาน
บอกคนว่าแผ่นดินนิสา
แรงมานานสาวบ้านเดือดร้อน
แรงมานั้นเศร้าบ้านเดือดร้อน
ดินอ่อนๆละแห้งแยกแตกเหือ
ดินนอนนอนและแห้งแอบแตกเหือ
คนสิเงือบกระต่ายก้อนเด้อสว
คนัสิเอิบก็ตายก่อนเด้อสู
ต่ กลงมาฝนตกลงมา
ตกลงมาฝนตกลงมา
ฝนบ่มาเขาหน้าตายแห้ง
ฝนบ่มาเขาหน้าตายแห่
อีสานแรงสิให้อยู่จังใด
อีสานแรงสิได้อยู่สักใด
น้ำตาไหลกระแทนฝนดนแล้ว
น้ำตาไหลแทนฝนดนแล้ว
ขอนางแมวแอวฝ่าขอฝน
ขอนางแมวแอลฟ้าขอฝน
ซอยลุโตนคนบ้านโมคอย
ซอยรู้โตนคนบ้านหมูข่อย
ห้วยตัวจ้อยก็อย่าบ่มีกิน
ไว้ตู่จ้อยก็อย่าบ่มีกิน
ฟ้าได้ยินก็ปล่อยฝนมาซอย
ฟ้าได้ยินก็ปล่อยฝนมาซอย
อีสานข่อยสิอยู่สุขกินเย็น
อีสานคอยที่อยู่สุขกินเย็น
ตกลงมาฝนตกลงมา
เท ลงมาฝนเทลงมา
เทลงมาฝนเทลงมา
เอาเกี้ยวเกี้ยวพี่น้องเกี้ยวกันเด้อเอาเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยวเราจะลืมยิ้มใส่กันเด้อเนาะ
หอมดอกผักกะแยง ยามฟ้าแลงค่ำลงมาแอบแอบเขียดจะนาห้องยามฟ้าห้องคนคนเขียดโมเขียดขาคำเหมือนหมอลำลาผ้ากันมุงมอนเมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน
ผู้ยาถิ่นกับแก่สุขฝนแลเกี่ยวตะกาศปล่อยทุยเสร็จจากการเล็มยาอ่อนตามคันนา ลุงแจ้งพ่อมันครูตื่นสายตูรีบออกมา เล่รถไถหุ่นนา หีบดำฟ้า ว้าวหาฝน
มวนเอ้ยโอ้ โอ้ ยฮาโอโอนอฮาโอโอนอฮาโอโอนอละโอโอนอ
มวนเอ้ยมวนเสียงกลบลองอ้อมปบกลองลำเนา ผักเม้งผักกระเดาผักกระโดนและผักอีนธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงหินนองแห่งเหือไทย
มาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลาอย่าเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกลง
เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุกตุงมาแล้วแต่ลงตรง
เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ่อนแล้วอ่อนนี่แล้วอ่อมาเด้อมาช่วยกันก่ออีสานน้อง บ้านของ เอาฟอน
มวนเอ้ยโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ดอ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 โอ้นอ
มวนเอ้ยมวนเสียงกกร้องอบอบกล่อมลำเนาผักเมฆผักกระเดาผักกระดนและผักเอ็นธรรมศาสตร์แหล่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดนายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อลายาเดินไกลนับวันจะกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกลงเสียงแคนละกล่อมเสียงสุข
เสียงแคนกล่อมเสียงสูง ตุงลุกตุงมาแล้วแต่ลงตรงเสียงแคนกล่อมเสียงสออ่อนแล้วอ่อน ແລ້ວ ມາເດີ້ ມາຊ່ວຍກັນກ່ອນ ອີສານນ້ອງ ບ້ານຂອງ
ອັນໃດກໍແລ້ວແຕ່ພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ ມ່ວນແດ່ ແລ້ວກໍໃຫ້ທັງເຈົ້າບ່າວເຈົ້າສາວ ໃຫ້ເຈົ້າພາບຂອງພວກເຮົາໄດ້ຮັບຂອງຕ້ອນຂອງຝາກແດ່ ສະຫຼັບສັບປ່ຽນເຂົ້າໄປພີ່ນ້ອງເຮົາເນາະ. <laughs> ຄ່ອຍຕຳລົງແລງຈັ່ງຊີ້ດີ ໂອ້ຍ ຂອບອົກຂອບໃຈພີ່ນ້ຳນ້ອງ ບ້ານເໜືອບ້ານໃຕ້ ບ້ານໃກ້ບ້ານໄກ ມາເຕົ້າມາໂຮມສັງສັນບັນຍາກາດເປັນສິລິມົງຄົນແກ່ຄູ່ສ້າງຄອບຄົວໃໝ່. ວັນນີ້ເນາະ ຈະມີຂອງຕ້ອນຂອງຝາກໃຫ້ແກ່ຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຂອງທາງເຈົ້າສາວເດີນີ້ເດີ ເປັນຈຳນວນເງິນ 500,000 ກີບ ໂດຍສະເພາະແມ່ນທັງທ່ານທອງຄຳ ທ່ານຈອຍ ທ່ານລອຍເນາະ ເຊິ່ງເປັນຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ຈະຂໍມອບເງິນ 500,000 ກີບໃຫ້ແກ່ພໍ່ແມ່ຂອງທາງເຈົ້າສາວ. <laughs> ເອົາ ອັນພໍ່ແມ່ຂອງທາງເຈົ້າສາວມາກ່ອນເດີບັດນີ້ເດີ ນຳໂດຍທາງທ່ານບຸນເຊີຍບໍ່ນະ ທ່ານບຸນເຊີຍພ້ອມດ້ວຍພັນລະຍາ ມາກັນໂລດບັດນີ້ ຮັບເງິນ 500,000 ກີບ. ຮະເຍືອມຕາຍເມືອນອົມບຸງນີ້ ເພງທີສອງຮອບນີ້ນີ້ ຈະຕອບສະໜອງໃຫ້ເນາະ ອຳລັກອຳເລົາ ເພງທີສອງນີ້ ອຳລັກອຳເລົາພີ່ນ້ອງ ລະເຍືອມເມືອນອົມບຸງ. <laughs> ອຳລັກອຳເລົາ ອຳກຸອຳເລົາ ເງືອນເຣິງແຕງເມື່ອດູນາ ปล่อยอันตายกีลำมากระเยือมจีฮานเนี่ย <laughs> ເອົາ ຂໍໃຫ້ເຊີນນະ ອັນຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຂອງທາງເຈົ້າສາວ ຮີບມາເດີ. ສະຫາຍເຄືອເມົາແລ້ວບໍ່? ສະຫາຍເຄືອ ຄັນເມົາແລ້ວໄປນອນເດີ ຢ່າໃຫ້ເຂົາຍູ້ລໍ້ໄປສົ່ງເດີ. <laughs> ຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຂອງທາງເຈົ້າສາວອອກມາສາກ່ອນເນາະ ມາຮັບເງິນ 500,000 ກີບຈາກສາມຄອບຄົວ. ໂອ້ຍ ມອບໃຫ້ອີຕາໂຄສົກຈັກ 400,000 ບໍ່ໄດ້ບໍ່ <laughs> ເນາະ.
ເອື້ອງເບຍເອື້ອງບຸນແລ້ວກໍມາລົດ ເອົາຜູ້ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ຂອງເຈົ້າສາວເຈົ້າມາກ່ອນ ຮີບມາເດີ້ຄັນຈະໄດ້ເງິນ500,000ເດີ້ <laughs> ຈະໄດ້ເງິນ500,000ຮີບມາ <laughs> ຄັນຈະໄດ້ເງິນ150,000ແລ້ວມື້ອື່ນຈັ່ງມາຮັບກໍໄດ້ <laughs> ເອົາມາແລ້ວບັດນີ້ຂໍເຊີນທັງທ່ານທອງຄຳນີ້ ໄປແຂ່ງຊີເກມນີ້ປະເທດໄທຈະໄດ້ຫຼຽນທອງ ແຕ່ວ່າປະເທດລາວເຮົາຈະໄດ້ຫຼຽນຄຳພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ມີທັງທອງມີທັງຄຳບໍ່ນີ້ ແລະກໍທັງທ່ານຈອຍ ທ່ານຈອຍທ່ານລອຍນະ ຈະມອບໃຫ້ພໍ່ແມ່ຂອງທາງເຈົ້າສາວນີ້ເປັນຈຳນວນເງິນ500,000ກີບ ເອົາ ຈະຕັ້ງກັນມາເລີຍບັດນີ້ ທ່ານທອງຄຳທ່ານຈອຍທ່ານລອຍ ເຊິ່ງເປັນຍາດຕິພີ່ນ້ອງຂອງທາງເຈົ້າສາວເຮົາ ເພິ່ນວ່າໂອ້ຍດີອົກດີໃຈຫຼາຍ ງານຂອງພີ່ຂອງນ້ອງ ປະຖິ້ມກັນບໍ່ໄດ້ ເຈົ້າເຈົ້າເຈົ້າ ເອົາເພງທີສອງຈະອຳລັກອຳເລົ່າເດີ້ ຫຼືວ່າເພງເອົາເປັນເພງຂະມູເລີຍບໍ່ ໃຕ້ເມືອງກລາງນາງເມືອງຊີອິນແລ້ວກໍຕົວອຳລັກອຳເລົ່າເລີຍເນາະ ສອງເພງເລີຍເນາະໃຕ້ເມືອງກລາງນາງເມືອງຊີອິນກັບອຳລັກອຳເລົ່າເລີຍ <laughs> ອັນນ່ະທັງທ່ານທອງຄຳມາແລ້ວທ່ານທອງຄຳ ສີ່ມືຂຶ້ນທ່ານຈອຍ ມາແລ້ວທ່ານລອຍ ເຈົ້າເຈົ້າ ຢູ່ດີມີແຮງໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານເດີ້ເງິນຄຳໄຫຼເຕົ້າເຂົ້ານ້ຳໄຫຼໂຮມ ຮະ ອັນນ່ະແມ່ຂອງທາງເຈົ້າສາວໃຫ້ຊອກຜູ້ບ່າວ ຊອກຜູ້ສາວໃຫ້ເພິ່ນ.